สวัสดีค่ะ นิสิตทุกท่าน อาจารย์ชื่อรองศาสตราจารย์ดร Duangden นาคศรีหราช หรืออาจารย์กิ๊ก เป็นผู้รับผิดชอบในกลุ่มการเรียนนี้สำหรับรายวิชากฎหมายในการประกอบอาชีพ ซึ่งในรายวิชานี้เป็นวิชาที่จัดการเรียนการสอนของสำนักศึกษาทั่วไปค่ะ การสอนในวิชากฎหมายในการประกอบอาชีพเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สิบบทด้วยกัน คือบทที่ หนึ่ง ถึงบทที่ ห้า จะเป็นส่วนที่สอบกลางภาค นิสิตอ่านหนังสือล่วงหน้าไว้ได้เลยนะคะ ส่วนบทที่ หก จนถึงบทที่ สิบ จะเป็นส่วนของการสอบปลายภาค ในวันนี้เราก็จะเรียนเรื่องแรกนี่แหละ คือเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายและการใช้บังคับกฎหมายนะคะ ก่อนเข้าบทเรียนอาจารย์อยากให้นิสิตดูภาพเหตุการณ์นี้ค่ะ อุ๊ย คุณตำรวจผมทำอะไรผิดอะ จับผมทำไม ผมแค่ไม่รู้กฎหมาย หือ แบบนี้ก็ได้หรือ อ่า ไม่ได้สิ ขโมยของก็ผิดสิ จะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายได้ยังไง โนบิตะ หมวดม่อนจะจับเดี๋ยวนี้แหละ คำถามคือนิสิตคิดว่าใครพูดถูกคะ ระหว่างโนบิตะกับหมวดม่อน ถ้าอยากทราบตามมาเรียนด้วยกันค่ะ Ubi societas ibi jus นั่นเอง ที่ใดมีสังคมที่นั่นย่อมมีกฎหมาย เลยเป็นที่มาของการเรียน คราวนี้เรามาดูภาพนี้กันค่ะ ภาพนี้มาจาก Google นะคะ การ์ตูนยอดนิยมของอาจารย์สมัยเด็กๆ และนิสิตบางคนก็คงเคยได้ดูกันบ้างใช่ไหมคะ ถ้าเห็นเจ้าเหมียวหุ่นยนต์กับเด็กชายขี้เกียจคนหนึ่งนะคะ ซึ่งปรัชญาของคนที่เขียนโดเรมอนเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นมุมเดียวนะคะ มีหลายมุมมากเลยนะคะ ถ้าเราศึกษาหรือดูดีๆในเรื่องของโดเรมอนนะคะอ่ะ ในภาพนี้นะคะจะเห็นโนบิตะนะคะทำไมคะ อยู่ในกรงเหล็กใช่ไหมคะ แล้วก็พูดออกมาว่าปล่อยผมไปเถอะ ผมไม่รู้กฎหมาย อ่า เขาพูดอย่างนี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆ ซึ่งแสดงสมมุติเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ บอกว่า ประชาชนต้องรู้กฎหมาย เนี่ย นี่คือส่วนที่เป็นคำที่ทุกคนคงเคยได้ยินมาใช่ไหมคะว่า เราจะอ้างไม่รู้กฎหมายได้ไหม เดี๋ยวเราจะมาดูคำตอบกันนะคะ คุณตำรวจจับบอกว่า อ้าว คุณเป็นขโมยมา คุณต้องถูกจับ ขโมยบอกว่า ปล่อยผมไปเถอะ ผมไม่รู้กฎหมาย แบบนี้ได้ไหม กฎหมายต้องมีลักษณะเป็นคำสั่งหรือข้อบังคับที่ใช้ได้ทั่วไป คือใช้ได้กับบุคคลทุกคนไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง และกฎหมายเมื่อถูกประกาศมีผลใช้บังคับแล้ว ทุกคนมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตาม และใช้บังคับกับทุกสถานที่อย่างเสมอภาคกัน นิสิตคงจะได้คำตอบจากภาพโนบิตะอยู่ในคุก และบอกว่าผมไม่รู้กฎหมายปล่อยผมไปเถอะ ข้ออ้างของโนบิตะเนี่ย ฟังขึ้นไหมคะนิสิต คำตอบคือข้ออ้างของโนบิตะฟังไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าในข้อ สองจุดสอง เนี่ยจะเห็นได้ว่า กฎหมายเมื่อถูกประกาศแล้วมีผลใช้บังคับกับทุกคน ให้ทุกคนมีหน้าที่ปฏิบัติตาม จะอ้างไม่รู้กฎหมายไม่ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็กลับมาสู่บทเรียนของเราในวันนี้นะคะ ก็คือบทที่หนึ่งของกฎหมายในการประกอบอาชีพ คือในส่วนของ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายนั่นเองนะคะ ดอกจันนะคะ เราต้องรู้ชื่อหัวข้อก่อนนะคะ สำหรับในบทที่หนึ่งเนี่ยนะคะ มันก็มีบทนำนิสิตดาวน์โหลดเอกสารมาใช้เรียนคู่กันและขีดเส้นใต้ตามได้เลยนะคะ ที่มาที่ไปของการสร้างหลักเกณฑ์ทางกฎหมายมาใช้กับคนในสังคมนะคะ รวมไปถึงคนในอาชีพต่างๆ ก็มาจากคำภาษิตละตินที่มีมาอย่างช้านานแล้วนะคะ เป็นพันๆปีกับคำกล่าวที่ว่าที่ใดมีสังคมที่นั่น มีกฎหมายนะคะ Ubi societas ibi jus นะคะ เป็นนัยยะว่ามนุษย์นั้นน่ะเกิดมาก่อนกฎหมาย และมนุษย์นั้นน่ะเป็นคนสร้างกฎหมายขึ้นมานะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็คงไม่เป็นที่แปลกใจเท่าไหร่นะคะว่ากฎหมายเนี่ยมักจะไปสนองรับกับผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐนั้นๆนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมนุษย์รวมตัวกันก็จำเป็นจะต้องสร้างกฎเกณฑ์กติกานั่นเองนี่คือที่มาที่ไปนะคะ เพื่อควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคมให้เป็นไปอย่างปกติสุขนะคะ หากไม่มีกฎหมายสังคมก็จะวุ่นวายนะคะ เพราะว่ามันใช้เป็นเครื่องมือในการใช้ขจัดความขัดแย้งนั่นเองนะคะ อันนี้คืออุดมคติของการสร้างกฎหมายขึ้นมาในสังคมนะคะ กฎหมายจึงมีส่วนร่วมและมีบทบาทอย่างยิ่งในการทำให้คนทำทำหน้าที่ของตนอย่างมีประสิทธิภาพและดำเนินชีวิตไปอย่างปกติสุขค่ะ สำหรับความหมายของกฎหมายนะคะ ก็มีคนให้คำนิยามไว้มากมายนะคะ เช่นอาจารย์หยุดแสงอุทัยท่านก็ได้ให้ความหมายของกฎหมายทั้งในแง่ของเนื้อความและก็ทั้งในแบบพิธีนะคะ ในส่วนของแง่ของเนื้อความอาจารย์หยุดแสงอุทัยก็ให้ความหมายของคำว่ากฎหมายเอาไว้ว่าหมายถึงข้อบังคับที่กำหนดความประพฤติของมนุษย์ ถ้าฝ่าฝืนย่อมได้รับผลร้ายหรือถูกลงโทษ ในขณะที่อาจารย์หยุดแสงอุทัยเองก็ได้ให้ความหมายอีกแง่หนึ่งของกฎหมายในแง่ของกฎหมายตามแบบพิธีว่าหมายถึงกฎหมายที่ออกโดยวิธีการบัญญัติกฎหมาย ดังนั้นแล้วเนี่ยในแง่ของแบบพิธีก็คือวิธีบัญญัตินั่นเองว่าบัญญัติแบบไหน โดยไม่คำนึงถึงลักษณะของความเป็นกฎหมายในเนื้อความหรือไม่นะคะ นอกจากนี้นะคะ อาจารย์มานิจุมปาก็ยังให้ความหมายกฎหมายเอาไว้ว่า กฎหมายคือกฎเกณฑ์ที่กำหนดความประพฤติของบุคคลในสังคมว่าจะต้องปฏิบัติตาม หรือควรปฏิบัติตาม มิฉะนั้นได้รับผลร้ายหรือไม่ได้รับผลดีจากสภาพบังคับ โดยเจ้าหน้าที่ในระบบกฎหมายนั้นนะคะ และก็สามารถสรุปความหมายของคำว่ากฎหมายได้ดังต่อไปนี้ หัวข้อนี้ดอกจันด้วยค่ะ เป็นส่วนสรุปของคำกล่าวของนักกฎหมายทั้งหมดได้เพียง สี่ ประการเท่านั้นสำหรับลักษณะของกฎหมายนะคะ ดอกจันค่ะ หนึ่ง คือกฎหมายมีลักษณะเป็นคำสั่งหรือข้อบังคับที่กำหนดขึ้น ให้บุคคลในรัฐนั้นปฏิบัติตาม ไม่ใช่คำเชื้อเชิญหรือการขอความร่วมมือนะคะ นี่คือสิ่งที่กฎหมายมีลักษณะพิเศษคือมันเป็นข้อบังคับนะคะ ในเรื่องของการเปรียบเปยว่ากฎหมายไม่ใช่การขอความร่วมมือ เช่น ถ้ารัฐบาลรณรงค์ให้ใส่ชุดไทย มหาลัยรณรงค์ให้อาจารย์ใส่ชุดไทยแบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าหลักเกณฑ์ที่มหาลัยหรือรัฐบาลรณรงค์เป็นกฎหมายนะคะ เป็นเพียงแค่การขอความร่วมมือเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากการประกาศกฎอัยการศึก หรือการเอ่อออกกฎเกณฑ์ขึ้นมาประเภทของพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดพวกนี้ อันนั้นจะมีลักษณะที่เป็นกฎหมาย ซึ่งเราจะได้เรียนต่อไปนะคะ องค์ประกอบประการที่สองของกฎหมายก็คือคำสั่งหรือข้อบังคับนี้ต้องเกิดขึ้นจากผู้มีอำนาจสูงสุดในรัฐนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตย ผู้มีอำนาจสูงสุดในการปกครองเอ่อผู้มีอำนาจสูงสุดในการออกคำสั่งหรือข้อบังคับก็คือสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชนนะคะ ในการที่จะบริหารจัดการออกกฎหมายและใช้บังคับกฎหมายแทนประชาชนนั่นเองค่ะ ประการที่สามนะคะ กฎหมายต้องมีผลใช้บังคับเป็นการทั่วไปนะคะ เมื่อมีการประกาศใช้เป็นกฎหมายแล้วย่อมใช้กับมนุษย์ทุกคนที่อยู่ในแผ่นดินนั้นนะคะ โดยไม่เลือกปฏิบัติไม่ว่าจะมีความแตกต่างในทางเพศ อายุ ฐานะ การศึกษาหรือสัญชาติ นี่คืออุดมคติของกฎหมายนะคะ ถ้ามันสร้างได้ทุกคนจะมีความเสมอภาคกันต่อหลักเกณฑ์นั่นเองค่ะฉะนั้นแล้วถ้าอยู่ในรัฐใดมีการใช้บังคับกฎหมายต้องบังคับกับทุกคนอย่างเสมอภาคกัน เมื่ออยู่ภายในประเทศไทยก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายฉบับเดียวกันนะคะ อย่างเสมอภาคและเท่าเทียม อย่างไรก็ดีมันก็จะมีข้อยกเว้นของการกำหนดเรื่องของการใช้บังคับกฎหมายให้เป็นการทั่วไปอยู่สำหรับบุคคลบางประเภท ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยถ้าใครเคยได้ยินคงจะได้ยินคำว่านักการทูตใช่ไหมคะ นักการทูตเนี่ยแม้จะทำผิดในประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกลงโทษในประเทศไทยก็ได้ เพราะว่านัก เอ่อ การทูตเนี่ยเขาเป็นบุคคลที่ได้รับเอกสิทธิ์และความคุ้มกันตามกฎหมายระหว่างประเทศ อันนี้อาจจะไม่ใช้บังคับกับคนบางกลุ่มนะคะ ประการที่สี่คือกฎหมายต้องมีโทษ สำหรับคนที่ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามนะคะ ซึ่งสิ่งนี้ให้นิสิตดอกจันค่ะ เขาเรียกว่าสภาพบังคับของกฎหมายนะคะ เมื่อมีการฝ่าฝืนย่อมได้รับโทษ หมายถึงสภาพบังคับทางกฎหมายนั่นเอง ถ้าเป็นสภาพบังคับทางกฎหมายอาญานะคะ ก็จะแบ่งการกำหนดโทษในทางอาญาออกเป็น ห้า สถานด้วยกัน ได้แก่ ประหารชีวิตนะคะ ซึ่งในประเทศไทยกำหนดให้มีการประหารชีวิตด้วยการฉีดยาหรือสารพิษให้ตาย จำคุกนะคะ อาจจะจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตามจำนวนปีที่กำหนดหรือพิพากษาโดยศาลโดยนำตัวของผู้กระทำความผิดที่ถูกตัดสินว่าได้รับโทษเนี่ยไปจำคุกในเรือนจำ กักขังนะคะ ผู้ต้องโทษได้ถูกกักขังในสถานที่ที่กำหนดนะคะ แต่ไม่ใช่เรือนจำ เช่น สถานีตำรวจหรือสถานที่ควบคุมผู้ต้องหาของพนักงานสอบสวนเป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังมีการลงโทษอีกประเภทหนึ่งคือการปรับเป็นประเภทที่สี่นะคะ คือจะต้องมีการชดชำระเงินเป็นตัวเงิน เช่น การเสียค่าปรับกรณีที่นิสิตไม่สวมหมวกนิรภัยหรือฝ่าไฟแดงหรือไม่ได้ต่อทะเบียนรถนั่นเอง พอดีวันนี้เพิ่งเจอนะคะ อาจารย์ไม่ได้เจอปรับนะคะ แต่เจอคนอื่นโดนปรับนั่นเอง และโทษอาญาสถานสุดท้ายก็คือการริบทรัพย์สินนะคะ คือผู้ต้องโทษต้องถูกริบทรัพย์สินให้ตกเป็นของรัฐค่ะ สำหรับประเด็นต่อไปคือที่มาของกฎหมาย กฎหมายเนี่ยมีที่มาจากหลายที่มานะคะ ที่มาของกฎหมายหรือบ่อเกิดของกฎหมายนั้นหมายถึงรูปแบบของการแสดงออกของกฎหมายนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นระบบกฎหมายที่เรียกว่าระบบ Civil Law หรือระบบกฎหมายลายลักษณ์อักษรนะคะ ที่ผู้พิพากษาหรือคนที่ทำหน้าที่ใช้บังคับกฎหมายอื่นๆเนี่ยจะต้องใช้ตามที่มีกฎหมายลายลักษณ์อักษร เช่นพระราชบัญญัติกำหนดไว้เท่านั้นนะคะ โดยปกติจะเป็นอย่างนั้นสำหรับระบบกฎหมายแบบ Civil Law หรือลายลักษณ์อักษร และสามารถแยกที่มาของกฎหมายได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง คือ กฎหมายลายลักษณ์อักษรนะคะ ในประเทศเรานะคะ ได้แก่กฎหมายที่รัฐตราขึ้นเป็นข้อบังคับ กำหนดความประพฤติของบุคคล และประกาศให้ราษฎรทราบโดยทั่วกัน สำหรับประเทศไทยจะมีเอกสารตัวหนึ่ง ดอกจันค่ะ เอกสารที่ทำหน้าที่ในการประกาศกฎหมาย จะมีชื่อว่าราชกิจจานุเบกษาค่ะ สอง คือจารีตประเพณี หมายถึงการประพฤติปฏิบัติกันสืบต่อมาในสังคมในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และรู้สึกร่วมกันว่าจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามนะคะ มีผลผูกพัน เป็นกฎหมายขึ้นมาและถือว่าเป็นบทบาทสำรองในระบบกฎหมาย Civil Law ด้วยนะคะ ถ้ากรณีไม่มีกฎหมายลายลักษณ์อักษรก็จะมาพิจารณาตามจารีตประเพณีระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบกฎหมายไทยจารีตประเพณีนั้นบางครั้งก็มีการบัญญัติเอาไว้ในตัวกฎหมาย แต่บางครั้งก็มิได้มีการบัญญัติไว้ และถือว่าจารีตประเพณีนั้นเป็น สิ่งที่ใช้อุดช่องว่างทางกฎหมายของศาลได้เช่นเดียวกัน ประการต่อมาหลักกฎหมายทั่วไปก็เป็นบ่อเกิดของกฎหมายเช่นเดียวกันนะคะ คือหลักเกณฑ์ที่ยอมรับนับถือกันโดยทั่วไป ไม่เฉพาะในประเทศไทยแต่หมายถึงประเทศอื่นๆทั่วโลก เป็นหลักเกณฑ์ที่ใช้เหมือนกัน เช่น หลักกฎหมายโรมันเนี่ยมันถูกใช้ทั่วโลก เช่น หลักสุจริต เป็นหลักที่อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทยและทั่วโลก สามารถเอามากล่าวอ้างและใช้ได้ในฐานะเป็นที่มาของบ่อเกิดของกฎหมายเช่นเดียวกันค่ะ หัวข้อต่อไปคือประเภทของกฎหมายนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆด้วยกันนะคะ หนึ่งคือกฎหมายที่แบ่งตามลักษณะของการใช้ ได้แก่กฎหมายสารบัญญัติและกฎหมายวิธีสบัญญัติ กฎหมายสารบัญญัติจะกำหนดส่วนเนื้อหาของกฎหมายนะคะ คำว่ากำหนดเนื้อหาคืออะไร คือกำหนดเกี่ยวกับสิทธิ หน้าที่ และความรับผิดของบุคคลที่ถูกใช้บังคับกฎหมายนั้นๆนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมความเป็นพลเมือง หรือการกระทำความผิดทางอาญา ดังนั้นกฎหมายสารบัญญัติจึงปรากฏในทั้งกฎหมายแพ่งและอาญา เราคงเคยได้ยินคำว่ากฎหมายแพ่งและพาณิชย์ใช่ไหมคะ และกฎหมายอาญา สองตัวนี้เป็นตัวอย่างของกฎหมายสารบัญญัติ สำหรับประเทศไทยเนี่ยกฎหมายสารบัญญัติที่ พูดถึงกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เราจะมีชื่อเรียกว่าประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ และในส่วนของกฎหมายอาญาก็จะมีชื่อเรียกว่าประมวลกฎหมายอาญาค่ะ ซึ่งเป็นตัวบทกฎหมายที่จะมีการปรับใช้ การแบ่งตามลักษณะการใช้ประการต่อมาคือกฎหมายวิธีสบัญญัตินะคะ ซึ่งกฎหมายวิธีสบัญญัติจะพูดถึงการดำเนินคดีนะคะ ในการนำเอากฎหมายสารบัญญัติที่กำหนดสิทธิหน้าที่และความรับผิดไปใช้บังคับให้เกิดผล เพื่อให้คนที่อยู่ในฐานะผู้เรียกร้องตามสิทธิ์ของเขาเนี่ยได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเมื่อมีการโต้แย้งหรือความขัดแย้งเกิดขึ้นเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ และกฎหมายที่เป็นกฎหมายวิธีสบัญญัติ เช่น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งโดยปกติจะใช้คู่กับประมวลกฎหมายอาญา ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งจะใช้ในการดำเนินคดีหลังจากมีข้อพิพาทตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ แต่สังเกตได้ว่าวิธีสบัญญัติคือการดำเนินคดี ส่วนสารบัญญัติเป็นกฎหมายที่กำหนดสิทธิหน้าที่และความรับผิดนั่นเอง สำหรับการแบ่งลักษณะของความสัมพันธ์ของคู่กรณีก็เป็นการแบ่งประเภทของกฎหมายอีกประเภทหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะคะ ได้แก่กฎหมายเอกชน กฎหมายมหาชน และอันนี้อาจารย์ขออนุญาตแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะคะ สำหรับในส่วนของกฎหมายเอกชนเนี่ยจะเป็นการกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนกับเอกชนด้วยกันในทางกฎหมายนะคะ โดยเอกชนจะมีสถานะเท่าเทียมกันนะคะ และในบางครั้งก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนกับรัฐก็ได้ หากรัฐนั้นลดตัวลงมาเทียบเท่าประชาชน หลักเกณฑ์ทางกฎหมายที่ใช้เช่นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั่นเอง ซึ่งคู่กรณีในนิติสัมพันธ์ก็คือเอกชน เป็นความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมกัน กฎหมายที่แบ่งตามลักษณะของความสัมพันธ์คู่กรณีอีกประเภทหนึ่งคือกฎหมายมหาชน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียมระหว่างรัฐกับประชาชน โดยรัฐมีอำนาจเหนือกว่าประชาชน เพื่อให้ประชาชนปฏิบัติตามคำสั่งและคำบังคับเป็นไปเพื่อประโยชน์ของมหาชนนะคะ กฎหมายเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการปกครอง เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญ เกี่ยวข้องกับการดูแลผลประโยชน์ของรัฐเพื่อประชาชนส่วนใหญ่นะคะ รวมไปถึงการกำหนดโทษหรือการบังคับโทษกับบุคคล เพราะเรื่องของการบังคับโทษในทางอาญาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของรัฐ ซึ่งจะใช้อำนาจเหนือนะคะ เพราะลำพังประชาชนจะจับประชาชนด้วยกันไม่ได้นะคะจะแก้แค้นด้วยกันไม่ได้ จะเอาปืนไปยิงเขาโดยที่บอกว่าคุณมาทำร้ายผมก่อน ผมมีสิทธิ์ฆ่าคุณ แบบนี้ไม่ได้ แต่ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ดังนั้นความสัมพันธ์ตามกฎหมายมหาชนจึงเป็นความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนโดยรัฐเนี่ยทำหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมาย ตัวของกฎหมายมหาชน เช่น กฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายอาญา ภาษีอากร และวิธีพิจารณาความอาญา ในส่วนนี้คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายมหาชน สำหรับหลักประการต่อไปที่อยู่ในข้อความเบื้องต้นของบทนี้ก็คือหลักนิติธรรมหรือหลักนิติรัฐนะคะ และการแบ่งแยกอำนาจ หลักนี้ถูกพูดบ่อยมากเลยนะคะ หลักนิติธรรม เรามาดูความหมายนิดนึงว่ามันหมายความว่ายังไง ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจำเป็นต้องมีการควบคุมการใช้อำนาจของรัฐนะคะ และหลักในการควบคุมการใช้อำนาจของรัฐเราเรียกว่าหลักนิติธรรม หรือหลักนิติรัฐ the rule of law หมายถึงหลักการของการกระทำของรัฐต้องกระทำภายใต้กฎหมาย รัฐหรือองค์กรของรัฐมิอาจที่จะใช้อำนาจเกินกว่าขอบเขตที่กฎหมายให้ไว้ได้ และไม่อาจใช้อำนาจตามอำเภอใจของตนเองนะคะ หลักประกันตรงนี้จะเป็นหลักประกันในการประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะถูกบัญญัติไว้ภายใต้รัฐธรรมนูญ หลักนิติธรรมเนี่ยจะมีเกณฑ์ในการพิจารณาสองประการด้วยกันนะคะ ประการแรกคือประชาชนต้องมีสิทธิและหน้าที่ที่ได้รับการรับรองโดยกฎหมาย รัฐและองค์กรของรัฐจะกระทำการใดๆต้องอาศัยอำนาจตามกฎหมายให้ไว้นะคะ ประการที่สองคือต้องมีการเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการทำหน้าที่หรือการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่กระทำนอกเขตของกฎหมาย คำว่านอกขอบเขตของกฎหมายก็คือการไม่ปฏิบัติตามหน้าที่นั่นเอง หรือมีการฝ่าฝืนการใช้อภิสิทธิ์ต่างๆในส่วนนี้ และผลของการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้น มันไปกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน นำมาซึ่งการเยียวยาแก่ประชาชนเหล่านั้น หลักต่อไปที่ใช้ประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนอีกประการหนึ่งคือการแบ่งแยกอำนาจนะคะ ซึ่งเป็นพื้นฐานของหลักนิติรัฐด้วย เพราะเป็นหลักที่ กรณีที่การที่นิติรัฐไม่สามารถจะสถาปนาขึ้นในระบบการปกครองที่ไม่มีการแบ่งแยกอำนาจได้นะคะ เพราะหลักเนี้ยถ้าสมมุติมีการใช้อำนาจเดียว ก็จะไม่สามารถใช้หลักแบ่งแยกอำนาจได้เช่นเป็นเอ่อเผด็จการไม่มีการแยกอำนาจให้ฝ่ายนิติบัญญัติบริหารและตุลาการเลย อันนี้คงไม่อาจเกิดนิติรัฐได้ หรือไม่อาจเกิดหลักที่กฎหมายเป็นใหญ่ได้นะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะใช้ในการควบคุมตรวจสอบอำนาจขององค์กรผู้ใช้อำนาจสามฝ่ายด้วยกันนะคะ หลักแบ่งแยกอำนาจนี้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยนานมาแล้วโดยมองเตสกิเออร์นะคะ ซึ่งได้กำหนดหลักแบ่งแยกอำนาจไว้ว่าแบ่งอำนาจออกเป็นสามฝ่ายดังนี้ หนึ่ง คือฝ่ายนิติบัญญัติทำหน้าที่ในการบัญญัติกฎหมาย สอง คืออำนาจบริหารทำหน้าที่ในการใช้บังคับกฎหมายหรือนำเอากฎหมายที่ออกโดยฝ่ายนิติบัญญัติไปบริหารประเทศ และสาม คืออำนาจตุลาการคือคนที่ทำหน้าที่ในการตัดสินข้อพิพาทระหว่างบุคคล หรือระหว่างหน่วยงานของรัฐ นี่คืออำนาจทั้งสามอำนาจที่มีความสำคัญตามหลักแบ่งแยกอำนาจ ดอกจันนะคะ หลักแบ่งแยกอำนาจประกอบด้วยอำนาจใดบ้าง และแต่ละอำนาจมีหน้าที่อย่างไร ทั้งสามอำนาจนั้นจะมีหน้าที่ในการตรวจสอบและยับยั้งซึ่งกันและกันไม่ให้กระทำการในทางที่ผิด โดยมิอาจแบ่งแยกออกจากกันได้โดยเด็ดขาด แต่จะมีลักษณะเป็นการถ่วงดุลการใช้อำนาจเพื่อประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชน นี่คือหลักการพื้นฐานเลยของหลักแบ่งแยกอำนาจนะคะ ส่วนนี้มันเป็นอุดมคตินะคะ เมื่อดูไปแล้วกับสภาพสังคมในปัจจุบันใช่ไหมคะ สำหรับประการต่อไปประการสุดท้ายนะคะของเรื่องนี้ก็คือเมื่อเกิดข้อพิพาทขึ้นต่อคนที่ทำอาชีพต่างๆ เราจะไปฟ้องที่ศาลใดได้บ้างนะคะ สำหรับศาลเนี่ยคือองค์กรผู้ใช้อำนาจฝ่ายตุลาการเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเป็นระบบศาลคู่นะคะคือศาลยุติธรรมกับศาลปกครองนะคะศาลยุติธรรมเนี่ยก็จะพิจารณาอรรถคดีเกี่ยวข้องกับประชาชนนะคะส่วนศาลปกครองก็จะเป็นการพิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องการเกี่ยวกับการใช้อำนาจรัฐต่อประชาชนอย่างเงี้ยดังนั้นแล้วเนี่ยคือหลักการที่ประเทศไทยใช้ระบบศาลแบบนี้อยู่นะคะและในส่วนต่อมาที่เราพูดถึงคงเคยได้ยินศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะก็จัดอยู่ในส่วนขององค์กรผู้ใช้อำนาจตุลาการด้วย เรามาดูศาลแรกก่อนศาลยุติธรรมนะคะทำหน้าที่ในการพิจารณาคดีพิพาทเกี่ยวกับคดีของเอกชนทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาซึ่งมีสามชั้นศาลด้วยกันนะคะได้แก่ศาลชั้นต้นศาลชั้นอุทธรณ์และก็ศาลฎีกานะคะก็จะสามารถในการอุทธรณ์ฎีกาได้หากคู่ความในศาลล่างไม่ว่าจะเป็นศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์เนี่ยไม่พอใจคำพิพากษาก็สามารถอุทธรณ์คำสั่งได้ และศาลที่ถือว่ามีคำพิพากษาเป็นที่สุดก็คือศาลฎีกาต้องจบที่ศาลนี้กี่ปีก็ตามนะคะจะเห็นได้ว่าการพิจารณาคดีของศาลนั้นยาวนานจริงๆนะคะ นอกจากนี้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยคือปี หกสิบ เนี่ยก็ได้มีการกำหนดศาลแผนกคดีพิเศษขึ้นมาชื่อว่าศาลแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยนะคะจะอยู่ในศาลฎีกาโดยเฉพาะทำหน้าที่ในการพิพากษาคดีตามรัฐธรรมนูญนะคะโดยมีวิธีพิจารณาความพิเศษที่เรียกว่าวิธีพิจารณาความอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะเป็นไปตามพระราชบัญญัติเฉพาะนั่นเองนะคะและในส่วนของคดีประเภทนี้เนี่ยเมื่อมันขึ้นตรงต่อศาลฎีกาเนี่ยเมื่อจะมีการอุทธรณ์คำสั่งเนี่ยก็ต้องอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเท่านั้นนี่คือหลักเกณฑ์ที่มีความพิเศษนะคะเนี่ยคือความพิเศษจะอยู่ในย่อหน้าที่สองของข้อที่หนึ่งตรงนี้ ศาลต่อไปเป็นระบบศาลคู่ของไทยก็คือศาลปกครอง ศาลปกครองเนี่ยเป็นศาลที่มีอำนาจในการพิจารณาคดีปกครองที่เป็นข้อพิพาทของการใช้อำนาจรัฐนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการใช้อำนาจของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ที่ไปก่อนิติสัมพันธ์ที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง โอนสงวนหรือระงับไว้ซึ่งสิทธิของเอกชนหรือฝ่ายปกครองด้วยกันเอง โดยใช้ระบบการ พิจารณาคดีแบบไต่สวนนะคะซึ่งแตกต่างจากศาลยุติธรรมที่ใช้ระบบแบบกล่าวหาศาลปกครองเนี่ยก็จะนำเอากฎหมายมหาชนมาใช้ในการพิจารณาพิพากษาคดีและแสวงหาข้อเท็จจริงแทนเอกชนนี่คือความพิเศษของศาลปกครองนะคะดอกจันศาลปกครองใช้ระบบแบบไต่สวนส่วนศาลยุติธรรมใช้ระบบในการพิจารณาคดีแบบกล่าวหา อันนี้คือความต่างของทั้งสองศาลนะคะ เพราะเขาต้องการที่จะให้ศาลเนี่ยไปทำหน้าที่แสวงหาข้อเท็จจริง ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะอาจจะมีข้อจำกัดในการหาพยานหลักฐานเนี่ยมาสู้กับฝ่ายของรัฐนะคะ จึงจำเป็นจะต้องมีการช่วยเหลือจากศาลนั่นเอง ศาลปกครองแบ่งออกเป็นสองชั้น อันนี้ต่างอีกกับศาลยุติธรรมนะคะ เพราะว่าศาลปกครองจะมีแค่ศาลปกครองชั้นต้น และศาลปกครองสูงสุดเท่านั้นเองค่ะ และศาลต่อไปคือศาลทหารนะคะ ซึ่งเป็นศาลตามรัฐธรรมนูญอีกเช่นกันนะคะ ศาลทหารจะมีอำนาจในการพิจารณาคดีอาญานะคะ ของทหารเน้นนะคะ คดีอาญาของทหาร คือคดีที่มีทหารเป็นผู้กระทำความผิดอาญา หรือทหารทำผิดร่วมด้วยนะคะ ทั้งเป็นกรณีของการเป็นตัวการผู้ใช้หรือผู้สนับสนุน มิได้ร่วมกันกระทำความผิดกับพลเรือน หรือคดีอื่นตามที่กฎหมายกำหนด เอาง่ายๆ ทหารทำผิดอาญาก็ต้องขึ้นศาลทหารนะคะ อันนี้คือสิ่งที่กำหนด การจัดตั้งศาลทหารเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์นะคะ นั่นคือเพื่อให้คดีทหารเนี่ยมันแตกต่างจากนะคะ คดีพลเรือนนะคะ และแยก ออกจากองค์กรยุติธรรมอื่นนะคะ มีการกำหนดโทษที่หนักกว่าการใช้กับพลเรือนดอกจันนะคะ ความพิเศษของศาลทหารนะคะ เนื่องจากทหารเป็นผู้ทำหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงนะคะ จึงจำเป็นจะต้องมีการกำหนดองค์กรพิเศษในการพิจารณาโทษนะคะ และก็ปราบปรามทหารที่กระทำความผิดโดยเฉพาะ ศาลสุดท้ายค่ะ ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ คงเคยได้ยินกันใช่ไหมคะ มีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาคดีที่เกี่ยวกับการเมืองเป็นส่วนมาก และเกี่ยวข้องกับการวินิจฉัย กรณีที่กฎหมายมันขัดกับรัฐธรรมนูญนะคะ และวินิจฉัยเกี่ยวกับหลักความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ตลอดจนร่างกฎหมาย ตลอดจนการพิจารณาร่างกฎหมายขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่นะคะ ซึ่งรัฐธรรมนูญจะมีลักษณะเฉพาะก็คือความเป็นกฎหมายสูงสุด ซึ่งกฎหมายฉบับใดก็ไม่อาจขัดแย้งได้ และมีอำนาจในการ พิจารณา อำนาจหน้าที่ของสสสว แล้วก็สมาชิกรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและองค์กรอิสระ ด้วยอีกต่อหนึ่งนะคะ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีตุลาการทั้งหมด เก้า คนด้วยกันนะคะ โดยจะมีวาระในการดำรงตำแหน่งทั้งหมด เจ็ด ปีนะคะ นับแต่วันที่พระมหากษัตริย์นั้นทรงแต่งตั้งและดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียวในชีวิต ในส่วนของการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน รัฐธรรมนูญฉบับนี้คุ้มครองประชาชนที่ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพ มีสิทธิยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ เพื่อให้มีคำวินิจฉัยว่าการกระทำนั้นขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ เช่นกรณีเรื่องของการเนรเทศนะคะ ประเด็นเรื่องการเนรเทศเนี่ยรัฐเนี่ยไม่สามารถเนรเทศคนชาติตัวเองได้นะคะศาลรัฐธรรมนูญของไทยเคยวางหลักไว้แล้ว หลักดีๆก็มีนะคะ ส่วนหลักไม่ไม่ไม่ดีก็มีนะคะ อันนี้ก็ต้องไปพิจารณาตามหลักเกณฑ์ต่อไปนะคะ ก็จบแล้วสำหรับในส่วนของบทแรก